สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มีน้องๆหลายคนกังวลว่า Subbrow หลังทำไปแล้วจะมีปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราลองถามน้องที่เป็นลูกค้าจริงเนาะว่า ก่อนที่เราจะทำ Subbrow อะเรากลัวอะไรบ้างเนาะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่น้องจะมาทำ Subbrow ก็คือเย็บยกหางตาตรงเนี้ยกลัวอะไรบ้าง
ก็คือ หางตาตกใช่ไหมคะ
เพราะว่าปัญหาของเราคือหางตาตกเนาะหางก็คือเราทำตาไปแล้ว
ใช่ค่ะหางตาตก
แต่ก็มีปัญหาหางตาตก
ใช่ ค่ะ
สิ่งแรกก็คือกลัวเย็บไม่ขึ้น กลัว
ค่ะ
มันไม่หาย
ค่ะแล้วก็เอ่อมันเชิดเกินไปแล้วก็แบบเป็นงิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันที่หนึ่ง กลัวเป็นงิ้ว กลัวเป็นงิ้ว กลัวคิ้วจะยกเกินไป
ค่ะหลับตาไม่สนิท
กลัวหลับตาไม่สนิท
ค่ะแล้วก็คีลอยด์
แล้วก็ กลัวเป็นแผลเป็นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กลัวเจ็บ
อืมก็เจ็บ
<laughs> เป็นไงบ้างคะตอนนี้หลังทำเสร็จทันที
โอเคค่ะไม่เจ็บค่ะ
โอเคเนาะไม่เจ็บอย่างที่คิด เจ็บแค่ตอนฉีดยาชานิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นงิ้ว
ใช่
แล้วก็หางตาที่เป็นปัญหาก็ดีขึ้น
ก็ยกขึ้นใช่
เนาะอาจจะมีบวมนะคะน้องมาดูใกล้ๆนะคะ อาจจะมีบวมยาชานะที่เรากังวลว่าชั้นตาเรามันจะเป็นชั้นตาเดิมไหมเนี่ยนะคะ
อืม
ก็วันตัดไหมก็หายก็จะเป็นชั้นตาเดิมตัวหนังตาที่มีปัญหาตรงนี้ก็หายไปนะคะแล้วก็พอตัดไหม
อืม
แผลค่อนข้างละเอียดนะคะ ไม่น่าเป็นคีลอยด์หรือคนที่เป็นง่ายก็อาจจะมีรอยนิดหน่อยเนาะก็ตอบโจทย์สำหรับปัญหาของเราเนาะแต่ถ้าใครสงสัยว่าจะเกิดอะไรยังไงไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาแอดมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ